ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ที่ว่าวัดกระแสของตัวฝั่งของแบตเตอรี่นะครับ ก็คือ ดี ซี นะครับ ประกอบด้วยนะครับ ก็จะมี นี่คือไฟเลี้ยงเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ นี่นะ ต่อมาก็จะเป็นไฟเลี้ยงที่ออกไปหากล่อง ห้า โวลต์ ก็จะเขียนไว้อยู่นะ อ่า ห้า โวลต์ มีกาวนะครับ แล้วก็มี B มี A นะครับ B สีเขียว A สีเหลืองนะครับ กาวก็เป็นสีเทานะครับ ห้าโวลต์เป็นสีแดง ก็เชื่อมกับกล่องตัวนี้นะครับ กล่องด้านหลังก็จะเขียนไว้อยู่ค่อนข้างชัดเจนนะฮะ มี ห้า โวลต์ ตัวนี้นะครับ ห้า โวลต์ โอเค นี่เนาะ ห้า โวลต์ ห้า โวลต์ มี B มี A มีกาวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สีแดงก็คือตัว ห้า โวลต์ เนาะ โอเค สีเขียวก็เป็นสายสัญญาณ B นะครับ สีเหลืองสัญญาณ A สีเทาก็คือกาวนะครับ ต่อให้ตรงนะฮะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเมื่อทำการต่อเรียบร้อยนะครับ ก็ปิดกล่องให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ เพื่อที่รอสัญญาณปล่อย hotspot ออกมา คล้ายๆกับตัว เอ ซี ที่เราตั้งค่ากันนะครับ โอเคนะครับ จากที่เราต่อตัวกล่องตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ พวกสายต่างๆนะครับ ทีนี้จะมาต่อกับตัวชั้นอุปกรณ์ที่อ่านค่ากระแส แล้วก็โวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ ตัวจุดนี้นะครับ อันนี้คือไฟบวก ที่ต่อไปหาขั้ว ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ ขั้วนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยงก็คือขั้วลบ ขั้วลบเนี่ยเราจะต่อผ่านตัวนี้นะครับ ก็คือชั้นตัวนี้นะครับ สังเกตว่าสายสองเส้นเนี้ยเขาจะต่อที่ขั้วเดียวกัน ก็คืออ่านค่ากระแสด้วยนะฮะ ก็คือขาวก็คือตัวนี้นะครับ จับขั้วเดียวกันนะ คู่นี้ไฟลบกับตัวอ่านค่ากระแสนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ เขาจะอ่านอีกฝั่งหนึ่งก็คือขั้วนี้นะฮะ นี่คือสายน้ำเงินพอดีแบ่งสายไฟเราจะได้ชัดเจนนิดหนึ่งนะครับ สายน้ำเงินขั้วนี้นะครับ อันนี้ไฟตัวนี้วิ่งไปหาแบตเตอรี่สายตัวนี้นะครับ เป็นสายขั้วลบนะครับ เป็นขั้วลบ ตัวนี้ก็วิ่งไปหาที่ตัวอินเวอร์เตอร์ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ส่วนขั้วบวกก็วิ่งไปหาแบตเตอรี่เลยนะครับ ส่วนเส้นนี้ก็ไปจับที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ บวกของแบตเตอรี่ ไฟลบนะครับ ไฟลบให้มาจับตรงนี้นะครับ สายที่อ่านค่า อันแรกนะครับ ก็จับที่ขั้วลบเลย อ่านค่าตัวที่สองเส้นน้ำเงินก็จับที่ฝั่งนี้นะครับ เวลากระแสเขาวิ่ง เขาจะได้ส่งข้อมูลเข้ามาที่กล่อง กล่องส่งตัวนี้เข้าตัวนี้ขึ้นเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเคเนาะ หลักๆประมาณนี้ครับผม เมื่อทำการ ต่อไฟเรียบร้อยเข้ากับกล่องแล้วครับ เราก็มาดูที่หน้าตัว Wi-Fi ของเรานะครับ ถ้าไม่เจอก็ปิดเปิดใหม่นะครับ เนี่ยเจอแล้วฮะ ชื่อ Wi-Fi ก็จะเป็น อาร์ เค อี ดี ซี Hotspot นะเราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ส่วนรหัสเนี่ยเป็นรหัสเพื่อที่จะเข้าไป ตั้งค่านะครับ เป็นรหัสมาตรฐานนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ลุงล็อก L ตัวใหญ่นะครับ L U N G ลุงนะครับ ล็อกก็ R ตัวใหญ่ R O C K จากนั้นกดเข้าร่วมนะครับ เมื่อเขา connect กับกล่องเรียบร้อยเนี่ยเขาจะเด้งเข้าไปที่หน้าให้ ป้อนค่าตัว R นี่นะครับ ป้อนค่าตัวเราเตอร์ของเรานะครับ สัญญาณที่ใช้เป็นสัญญาณ สองจุดสี่ จิกนะครับ ใส่เข้าไปเลย ชื่อแล้วก็ password ให้ตรงนะครับ อ่ายกตัวอย่างนะครับ solar power underscore สองจุดสี่ G ตัวเล็กตัวใหญ่ต้องพิมพ์ให้ถูกต้องนะฮะ solar power อ่า W หายไปนะครับ ใส่ให้ตรง solar power ด้วยก็ สองจุดสี่ G อ่ะรหัส รหัสก็ต้องใส่ให้ตรงนะครับ พวกอักขระอะไรต่างๆนะครับ at ห้าเจ็ดเก้า shop นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราเตอร์ที่บ้านเรานะครับ ตั้งค่าให้ถูกต้องนะครับ สัญญาณที่ใช้เป็น สองจุดสี่ เท่านั้นนะ จากนั้นกด save อ่าถ้าขึ้นเขียวๆนี้ก็แสดงว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม อ่าแสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ